คุณผู้ชมคะไทยเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศที่ลงนามในข้อตกลง RCEP แล้วจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจของไทย ติดตามในคิดยกกำลังสองดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ คุณผู้ชมคะข้อตกลงการค้าเสรีที่เพิ่งจะลงนามกันไปใน 15 ประเทศ โดยมีไทยรวมอยู่ด้วยสร้างความฮือฮาอย่างมากนะคะ ก็คือ RCEP แล้วกำลังจะส่งผลอย่างไรในการทำการค้า แล้วไทยควรที่จะได้รับประโยชน์จากข้อตกลงนี้มากน้อยแค่ไหนควรจะเตรียมตัวอย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีระดับโลกเลยใช่ไหมคะสำหรับการบรรลุข้อตกลง RCEP หลังจากที่เจรจากันมากว่า 8 ปีนะคะอาจารย์
ใช่เลยครับ ความตกลง RCEP นะครับจึงเป็นความตกลงที่เกิดขึ้นภายใต้สภาวะการที่โลกมีความอึมครึมนะครับและก็มีบรรยากาศกีดกันการค้า ตั้งแต่สมัยที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับมาเป็นผู้นำสูงสุดของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ใช้นโยบายกีดกันทำสงครามการค้าประเทศต่างๆ RCEP จึงเป็นข่าวดีในบรรดาข่าวร้ายทั้งหลายที่กำลังจะค่อยๆทยอยหายไปครับ
คนไทยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าแล้ว RCEP เนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับความตกลง RCEP นะครับถ้าเรียกเป็นไทยก็เป็นความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจแห่งภูมิภาคครับภูมิภาคที่ว่าก็คือเอเชียตะวันออกนั่นเองครับ RCEP นะครับเป็นความตกลงพูดง่ายๆก็คือเป็น FTA ความตกลงหนึ่งนะครับซึ่งเพิ่งลงนามกันไปทางออนไลน์แล้วเมื่อแต่ละประเทศลงนามกันไปแล้ว15ประเทศขั้นตอนต่อไปในแต่ละประเทศก็คือการนำเอาความตกลงนี้นะครับไปให้สัตยาบันในรัฐสภาของแต่ละประเทศรวมทั้งกรณีไทยด้วยซึ่งทำให้คาดว่าประมาณต้นปีหน้าครับความตกลง RCEP นี้น่าจะมีผลบังคับใช้แล้วเริ่มเห็นประโยชน์เกิดขึ้นครับ
แล้วความหมายที่จะส่งผลต่อการทำการค้าระหว่างกลุ่มประเทศ RCEP ด้วยกันเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ RCEP นะครับมีสมาชิกนะครับก่อตั้ง15ประเทศครับจริงๆตอนเริ่มเจรจาด้วยกันมีอินเดียด้วยนะครับชวนอินเดียเข้ามาเจรจาด้วยแต่สุดท้ายอินเดียนะครับ ตัดสินใจว่าขอยังไม่เข้าร่วมเพราะว่าอินเดียกลัวสินค้าจากประเทศจีนจะเทเข้ามาถล่มอินเดียนะครับ RCEP ครับจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นความตกลงการค้าหรือว่า FTA ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ครอบคลุมประชากร 2,200 ล้านคนนะครับครอบคลุม GDP 30% ของโลกครับและที่สำคัญครับเป็นความตกลงแรกนะครับที่ญี่ปุ่นจีนและก็เกาหลีใต้อยู่ใน FTA ร่วมกันเพราะว่า3ประเทศนี้แต่ไหนแต่ไรมีมรดกทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งไม่ค่อยราบรื่นจึงทำให้ไม่สามารถเจรจาการค้าหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจได้แต่พอมี RCEP ใช้อาเซียนเป็นแกนนะครับแล้วก็ชวนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็จีนตลอดจนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับมาเจรจาร่วมกันทำให้เกิดเขตความตกลงการค้าซึ่งได้3ชาตินะครับที่สำคัญมาอยู่ภายใต้ร่มของความตกลงนี้ครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือมันเป็นร่มความตกลงการค้าใหญ่ แม้ว่าแต่ละประเทศรวมทั้งไทยด้วยนะครับจะมีความตกลงกับหลายประเทศอยู่แล้วแต่การมีร่มใหญ่มันรองรับเครือข่ายการผลิตในเอเชียครับและอย่างที่ทุกท่านทราบกันในเอเชียโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกก็คือไม่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือคือพวกจีนญี่ปุ่นนะครับกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยอย่างเวียดนามนี่คือฐานการผลิตของสินค้าอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเพราะฉะนั้นความตกลง RCEP คือความตกลงที่รองรับฐานการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับจริงๆไทยนะครับมีความตกลงกับทุกประเทศที่เป็นสมาชิก RCEP เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมองในมุมแบบนี้ประโยชน์ที่ตกกับไทยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเยอะแต่สิ่งที่ RCEP ทำให้เกิดขึ้นนะครับก็คือ RCEP แก้ปัญหาปวดหัวอย่างหนึ่งของนักธุรกิจที่ทำธุรกิจส่งออกนำเข้าผลิตสินค้าอุตสาหกรรมก็คือปัญหาที่เรียกว่าชามสปาเกตตี้ครับท่านผู้ชมลองดูชามสปาเกตตี้ใบนี้ซึ่งมีไทยมาเลเซียอินโดนีเซียออสเตรเลียนะครับอาเซียนมาทำความตกลงกันแล้วมันมีความตกลงเยอะอยู่แล้วความตกลงแต่ละความตกลงมันพันกันยุ่งไปหมดเพราะฉะนั้นผู้ส่งออกของไทยนะครับเวลาจะดูว่าถ้าเราส่งสินค้าไปญี่ปุ่นสินค้าของเราได้ลดภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะปวดหัวมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสินค้าที่เรานำเข้านะครับบางส่วนนำเข้ามาจากเวียดนามเอามาประกอบแล้วไปขายญี่ปุ่น มันได้แหล่งกำเนิดสินค้าคือถือว่าเป็นสินค้าที่จะได้รับการลดหย่อนภาษีจริงหรือไม่แต่พอมี RCEP นะครับใช้ความตกลง RCEP ตัวเดียวดูอ้างอิง ก็เรียกได้ว่าทำมาค้าขายกับ15ประเทศนี้ได้เกือบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจง่ายขึ้นและไม่ต้องปรับห่วงโซ่การผลิตสั่งสินค้าจากใครสามารถสั่งจากคนนั้นต่อได้นี่คือประโยชน์เยอะที่สุดสำหรับ RCEP ต่อประเทศอย่างไทยครับ
แต่จริงๆแล้วผลประโยชน์จะไปตกกับใครคะอาจารย์
แต่ละกลุ่มนะครับใน RCEP ได้ประโยชน์ไม่เท่ากันนะครับนับตั้งแต่ประเทศอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับเป็นน้องใหม่ในการทำความตกลงการค้าเสรีระหว่างกันเพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้จะได้ประโยชน์เยอะที่สุดเพราะไม่เคยมีความตกลงระหว่างกันมาก่อนนะครับ ในขณะที่ประเทศอย่างสิงคโปร์เป็นเขตปลอดภาษีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์แทบไม่ได้ประโยชน์จากความตกลง RCEP นั้นเลยส่วนกรณีประเทศไทยนะครับได้ผลประโยชน์กลางๆนะครับก็คือตลอด10 ปีที่จะถึงนี้นะครับประเทศไทยจะได้ GDP โตขึ้นจากการที่มี RCEP ประมาณ 0.4% ก็ไม่เรียกว่าเยอะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ถึงกับน้อยเกินไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยถึงแม้จะมีการเมืองยุ่งๆอยู่เราไม่ได้ปิดตัวเองทางเศรษฐกิจครับ
คนทั่วไปก็อาจจะอดมองไม่ได้ว่า RCEP เนี่ยดูมีพลังเพราะว่ามีขาใหญ่อย่างจีนเข้ามาเป็นแกนนำสำคัญด้วยนะคะอาจารย์
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นจึงเกิดความเข้าใจหรือว่าเกิดเรื่องเล่าอีกแบบหนึ่งว่า RCEP นั้นจริงๆเป็นแผนการที่จีนอยู่เบื้องหลังในการสู้รบสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาซึ่งความเข้าใจแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องเพราะ RCEP นั้นจริงๆเริ่มต้นด้วยอาเซียนนะครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คนเป็นห่วงนะครับว่าจีนอาจจะครอบงำความตกลง RCEP ก็เป็นเพราะว่า แต่เดิมนะครับตั้งใจจะชวนอินเดียเข้ามาด้วย โดยญี่ปุ่นนะครับผลักดันอยากให้อินเดียเข้ามา โดยอยากให้เอาอินเดียมาค้าคานกับประเทศจีนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า ความตกลงการค้าแม้จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ แต่มันก็มีนัยยะทางการเมืองระหว่างประเทศครับ เพราะว่าประเทศหลายประเทศในอาเซบนะครับเป็นประเทศที่ทั้งสนับสนุนจีน และก็ทั้งที่สนับสนุนสหรัฐครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญของอาเซียนรวมทั้งไทยด้วยก็คือ ต้องรักษาสมดุลนะครับดุลอำนาจของจีนและสหรัฐในภูมิภาคนี้ อย่าให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป โดยที่ อาเซียนนะครับควรจะมีบทบาทในการนำต่อไปในอาเซบอย่าปล่อยให้จีนเป็นผู้นำเพราะมิฉะนั้นข้างนอกมาดูแล้วจะกลายเป็นว่านี่คือเวทีของจีน แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ สุดท้ายเราได้อภิมหาเขตการค้าอาเซบเกิดขึ้นมาแล้ว 15 ประเทศ เป็นเขต การค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันครับ แม้ว่าไทยจะไม่ใช่ประเทศที่ได้ประโยชน์เยอะที่สุด แต่ก็ถือว่าได้ประโยชน์พอสมควร และทำให้ไทยอยู่ในวงจรการผลิตระหว่างประเทศทำให้มีเสน่ห์ในการลงทุนบ้างนะครับ
ก็อีกไม่นานแล้วนะคะที่จะเริ่มได้เห็นความเคลื่อนไหวที่เป็นผลจากการลงนามในข้อตกลงการค้าเสรี RCEP ซึ่งคนไทยก็คงจะต้องติดตามว่าแล้วจะช่วยสร้างประโยชน์ทั้งในแง่สัญลักษณ์และการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ไทยได้มากน้อยขนาดไหนค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ